ขอบคุณนะคะทุกท่านที่รับชมคลิปไม้ประดับใบสีเขียวสวย ไม้ประดับไม้ประดับกันนะคะ ใบเขาสีเขียวค่ะเป็นมน เรียวยาว ปลูกอยู่ในกระถาง มองแล้ว สบายตาสบายใจค่ะ มีความสุข ดูแล้ว ไม้ประดับสวยงามจังเลย อยู่รวมกัน มองแล้วสบายตาสบายใจค่ะ มีความ ไม้ประดับในสวนเล็กๆ ไม้ประดับสวยงามจังเลย อยู่รวมกัน มองแล้วสบายตาสบายใจค่ะ มีความอยู่ในกระถาง อย่างสวยงาม ชอบมากเลยค่ะ ใบเขาจะหนาเขียว เห็นไหมคะ เขียวอย่างมันเลยนะคะ ใบเขาจะมันเขียว มีลวดลายค่ะ หลายสีในใบของต้นไม้ ใบหนานะคะเนี่ย สวยงามสดชื่นเลยค่ะทุกท่านดูใบเขาสิคะ ใบเขาเขียวมันแล้วก็หนาด้วยนะคะทุกท่าน มีลวดลายค่ะ เป็นริ้วนะคะ เขียวแบบเป็นเขียวมรกตเลยค่ะ ดูใบเขาสิคะ เขียวมันเลยค่ะ ลวดลาย เขียวอย่างมันเลยนะคะ ใบเขาจะมันเขียว มีลวดลายค่ะ หลายสีในใบของต้นไม้ เขียวแบบเป็นเขียวมรกตเลยค่ะ ดูใบเขาสิคะ เขียวมันเลยค่ะ ลวดลายอันนี้ก็น่าจะเป็นต้นเฟิร์นนะคะ สวยมากเลย ไม้ประดับสวยงามจังเลยค่ะ มองแล้วสบายตาสบายนี่ค่ะ อันนี้ก็อีกชนิดหนึ่งสวัสดีค่ะทุกท่าน วันนี้มาดูสวนหย่อมกำลังงามเลย ไม้ประดับค่ะ เป็นสวนหย่อมเล็กๆ สวยงามจังเลย ไม้ประดับ สวยงามจังเลย มีลวดลายแปลกตา มองแล้วเพลินเลยค่ะ ก็จัดอยู่หน้ากำลังงามเลย ไม้ประดับค่ะ เป็นสวนหย่อมเล็กๆ สวยงามจังเลย จะพิ้วไปตามลมเลยนะคะทุกท่าน มีหลายสีค่ะในใบเดียวกัน บางใบก็จะเขียวเข้ม เหมือนเขียวมรกตเลยค่ะทุกท่าน ใบหนานะคะเนี่ย สวยงามสุขค่ะ สดชื่นมาก ใบหนานะคะเนี่ย สวยงามมาก ขอบคุณนะคะทุกท่านที่รับชมคลิปไม้ประดับใบสีเขียวสวย ไม้ประดับมีหลายสีค่ะในใบเดียวกัน บางใบก็จะเขียวเข้ม เหมือนเขียวมรกตเลยค่ะทุกท่าน นี้ก็น่าจะเป็นต้นเฟิร์นนะคะ สวยมากเลย ไม้ประดับสวยงามจังเลยค่ะ มองแล้วสบายตาสบายในกระถางนะคะ มีหลายแบบ นี่ค่ะ มีหลายแบบหลายชนิดหลายพันธุ์เลยนะคะทุกท่าน เขียวแบบเป็นเขียวมรกตเลยค่ะ ดูใบเขาสิคะ เขียวมันเลยค่ะ ลวดลายปลูกอยู่ในกระถาง มองแล้วสบายตาสบายใจค่ะ มีความสุข ดูแล้วนี่ค่ะ อันนี้ก็อีกชนิดหนึ่ง สวัสดีค่ะทุกท่าน วันนี้มาดูสวนหย่อมเขียวแบบเป็นเขียวมรกตเลยค่ะ ดูใบเขาสิคะ เขียวมันเลยค่ะ ลวดลายเขียวแบบเป็นเขียวมรกตเลยค่ะ ดูใบเขาสิคะ เขียวมันเลยค่ะ ลวดลายสุขค่ะ สดชื่นมาก มีหลายสีค่ะในใบเดียวกัน บางใบก็จะเขียวเข้ม เหมือนเขียวมรกตเลยค่ะทุกท่าน ปลูกอยู่ในกระถาง มองแล้วสบายตาสบายใจค่ะ มีความสุข ดูแล้วอยู่ในกระถาง อย่างสวยงาม ชอบมากเลยค่ะ ใบเขาจะหนาเขียว เห็นไหมคะ ใบหนานะคะเนี่ย สวยงามไม้ประดับกันนะคะ ใบเขาสีเขียวค่ะ เป็นมน เรียวยาว มีหลายสีค่ะในใบเดียวกัน บางใบก็จะเขียวเข้ม เหมือนเขียวมรกตเลยค่ะทุกท่าน อยู่ในกระถาง อย่างสวยงาม ชอบมากเลยค่ะ ใบเขาจะหนาเขียว เห็นไหมคะ ปลูกอยู่ในกระถาง มองแล้ว สบายตาสบายใจค่ะ มีความสุข ดูแล้ว อยู่ในกระถาง อย่างสวยงาม ชอบมากเลยค่ะ ใบเขาจะหนาเขียว เห็นไหมคะหนาเขียวแบบมรกต มองแล้วสบายตาสบายใจค่ะ สวยงามมาก สบายใจ สดชื่นค่ะ สุขค่ะ สดชื่นมาก สุขค่ะ สดชื่นมาก ไม้ประดับกันนะคะ ใบเขาสีเขียวค่ะ เป็นมน เรียวยาว ปลูกอยู่ในกระถาง มองแล้ว สบายตาสบายใจค่ะ มีความสุข ดูแล้ว สวัสดีค่ะทุกท่าน วันนี้มาดูสวนหย่อมสวยงามจังเลย สวยงามจังเลย อันนี้ค่ะ อันนี้ก็อีกชนิดหนึ่ง ไม้ประดับกันนะคะ ใบเขาสีเขียวค่ะ เป็นมน เรียวยาว มีหลายสีค่ะในใบเดียวกัน บางใบก็จะเขียวเข้ม เหมือนเขียวมรกตเลยค่ะทุกท่าน ไม้ประดับในสวนเล็กๆ ใบสีเขียวงาม มัน ใบเขาจะมันเขียว ใบเขาจะหนา สวยงามจังเลย อันนี้ก็น่าจะเป็นต้นเฟิร์นนะคะ สวยมากเลย ไม้ประดับสวยงามจังเลยค่ะ มองแล้วสบายตา สบายสุขค่ะ สดชื่นมาก สวยงามจังเลย เห็นไหมคะ ใบเขามัน เขียวอย่างสวยเลยค่ะ สวยงามจังเลย เห็นไหมคะ ใบเขามัน เขียวอย่างสวยเลยค่ะ สวัสดีค่ะทุกท่าน วันนี้มาดูสวนหย่อม นี้ก็น่าจะเป็นต้นเฟิร์นนะคะ สวยมากเลย ไม้ประดับสวยงามจังเลยค่ะ มองแล้วสบายตา สบาย เขียวแบบมรกต มองแล้วสบายตาสบายใจค่ะ สวยงามมาก เขียวแบบมรกต มองแล้วสบายตาสบายใจค่ะ สวยงามมาก ในกระถางนะคะ มีหลายแบบ นี่ค่ะ มีหลายแบบหลายชนิดหลายพันธุ์เลยนะคะทุกท่าน ใบหนานะคะเนี่ย สวยงามมาก ใบสีเขียวงาม